เออเราเอาสองต้นล่ะย้านมันบ่พอกันกิน <laughs> ปลูกอัน
อยากได้เลยบ่ได้บ่มึง
หมากละมุดบ่มันสิบ่งาม
<laughs> มันสิงำกันวะ
เออมันสิงามกัน มีบักม่วงอันนั้นบ่บักม่วงอันอิหยังเกาะที่อยู่ภาคใต้แหมเขาเอิ้นอิหยัง
ม่วงเบาเหรอ
เออเด้แก้วขมิ้นเอาบ่
บ่ซื้อหรอกว่ามันบอก
เอ้าหนูซื้อ เบาบ่ทันซื้อแม่งม่วงเบาบ่จ้ะ ไปถามไสก็บ่มีบักม่วงเบา เอาบ่เอื้อยเอาต้น
เจ้าของซื้อหรอว่ามันบอก
ซื้อฟ้าลั่นเด้ คันญ้อไอ้ที่จักอยู่ไสไป
เออ
เดี๋ยวค่อยกลับออกมาเอา
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้มันปลูก
ต้นละ 2 บาท ต้นละ2 บาท เอ้ยบักเขีย
เคลียร์โซเล
อัน บักเขียบ่ม่วงๆซั่นแหม
5 บาท จ้า
มะเขือคางกบคือ
เออ
โอ้มันลายๆคือกบเนาะ
เอาปนกันเนี่ยเป็น
มะเขือยาวกินบ่
บ่มันมา เอาบ่เบียร์มักยัง
บ่บักเขือหลายแล้วเว้ยปลูกหลายแล้ว
โอ้ย
นี่ต้นน้อย แก้วขมิ้น
อืม
เด้เบาใต้นี่
เอาไหม มันตัวใด
กินส้ม
อืม
เอาจักต้นต้นใด ต้นจักบาท
ยังว่า ตัวนี้งาม ดอกแดงไว้
เย่เอาหมากข้าวเม่าไปปลูกนำเดี๋ยวหนูสิออกมาซื้อบัดยามเราสิกลับ เพราะว่าปลูกใกล้ๆกอกล้วยน่ะมันบ่อันนี้ดอกกล้วยมันขึ้นอยู่ซุหม้องนั่นล่ะ มะกอกอันนี้ก็แซ่บเดะ นี่
กอกน้ำ
เออ
เออยังเคยมันปลูกแล้วมันตายมึง
หนูแรดจั่งใดก็ขึ้นเดี๋ยวเฮาออกมาเฮาจั่งมาซื้อ อีหลีมักส้มโอมันปลูกบ่ขึ้นบ่
ฮะ
ส้มโอ
มันก็ขึ้นเด้มึงเป็นตะขึ้นอยู่ยายมักอยู่เด้
บ่ เออหนูอยากได้อันนี้
สีแดง
สีขาวก็ได้สีขาว
สีขาวหน่วยงามหน่วยใหญ่
ขาว เดี๋ยวเราจั่งออกมาเอาบัดยามเราสิเมือ
ซื้อเราก็ฝากเขาเจ้าไว้โลด
ฝากไว้เลยบ่
เออ
เพิ่นสิ
ซื้อแล้วเดี๋ยวรถออกมาเอา
อันซื้อแล้วฝากไว้ได้บ่จ้า
ได้จ้ะ
ไปย่างเดี๋ยวสิกลับมาเอาแหม
ไม่มีปัญหาจ้ะ
บ่มีปัญหาเนาะ
แบ่ง500ได้แบ่งพันดีคุณน้องเอาเรื่องเลย
เอาบักม่วงเบาต้นหนึ่งจ้ะแล้วก็บักกอกเตี้ยต้นหนึ่ง
อะไรเม็ดกับพี่จ้ะเอาไหนเนี่ยคุณน้องมา อ่ะกินมามั้ย ก็บอกต้นใหญ่รถเบาไอ้รถละค่ายได้กินหมากเลยดิ
มากินหมากเลยบ่ต้นน้อยจักบาทนี่
190
ต้นใหญ่จักบาท
220
ลองเลยเอาต้นยัง
ขายอยู่สองหาเอาไปสองเอา200ก็พอเอาไป
เอาให้ 200
อีกแน่อีกแน่
เต็มที่แล้วครับผม
โอ้ยเอาตั้งว่าสามต้นมาขมเมาข่อยก็สิเอา
ยังเงินผมก็สิลดให้อีก200ไอ้บอกได้ว่าบ่แพงอีหลีคุณน้องบ่แพงครับ เป่าเต้ตะก้อนไอ้ขาย500 เลย
เย่เย่เรียก เย่เรียกเอาต้นไหน
โอ้ไหนดูราคาดิ
เอาต้นพุ่นว่าสั้น
อันนี้ก็
ตะก้อน550คุณน้องไอ้ตัวสำเนียงเลย
เย่เรียกเอาอันมาขมเมายักษ์น้ำเนี่ย
เอาอย่างนี้เอาจิ้มมาจิ้มมา
ไป เรียกเอาได้บ่ต้นอันนี้เอื้อ
เอาเรียกได้ตัว เรียกเอาเลยเรียกเอาเลยเอาต้นไม้เลยเอาต้นไม้เลย
เย่ เย่หนูเรียกเอาแน่อืม
เอาต้นไม้เลย
ตัวนี้มีดอกแล้วมาให้เนาะ
นี่ก็จะเป็นพวกเขาละที่เป็นอะไรเอาต้นไม้ละ จ้ะจ้ะ
เย่เรียกบักขมเมาน้ำเนี่ย
ขโมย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 ยักษ์ขโมยยักษ์ เขียนเลย
ส้มโออันสีขาวมีบ่
นี่จ้ะนี่จ้ะ จ้ะ
มีครับ ขาวน้ำผึ้งมี ขาวแตงกวาก็มีขาวอะไร
สีทอง ฮะ เออ สองต้นไว้เย่ ต้นเดียวบ่
ขาวมี2,000มีขาวแตงกวา
พริกไทยซีรอน
80
80 บาทไม่พอเลย ยังไงไม่พอเลยงามเลย ใช่บัวเห็ดก็ได้ครับ
คนละสูตรครับ
เออ มันคนละสีเหรอ
เอออันนี้ขาวแตงกวาอันนี้ขาวน้ำผึ้ง
เออเขาเอาสองต้นล่ะยานมันบ่พอกันกิน <laughs>
เรียนมาเรียนมา เอาให้ดีกว่า ให้อาจารย์อธิบายครับ
เย่เอาอันแก้วขมิ้นน้ำเนี่ย
ลงให้จังหวัดอะไรกัน เจ้าเขามีน้ำเสีย
เย่เอาแก้วขมิ้นน้ำจากต้นนะ
เจ้าเขามี นี่
ลดให้เด้อ
รถแห่ทุกต้นคุณน้องรถไหลขาดทุนไปจะได้เอาอะไรยังไงครับ ให้คุณน้องแกเอา เจ้าขมิ้นเอาในเล่นงานเปรี้ยวอย่างเดียวเดียวม่วง
ซ้ำนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะฮะ
บ่เอาม่วงหวานเดียวม่วงเปรี้ยวอย่างเดียว
ซื้อไปแล้วแหม่บักม่วงส้มก็มีแล้วต้นบักใหญ่
เอาให้ครบ
ว่ามักอันซื้อมากินมันแซ่บ
อันนี้ก็ได้คุณน้องกินไหม มันเป็นงานถาบจริงมันออกดอกออกมาช่วงนี้แหละม่วง
ว่าใส่ปุ๋ยลงมันเขาใส่ปุ๋ยอย่างมันจะงาม
ช่วงนี้ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยคุณน้อง
แม่นบ่
รดน้ำกับพอครับ
เออ ต้นจักบาทเอาไล่มา
พอไป พอใส่ได้
อ่า
อันนี้200เลยเนาะอันนี้ต้องให้จักบาทเนี่ยจักบาท
จ้ะ
อันนี้เอา80ถูก
โอ้ยจักหา
อีก 3 เดือนเป็นหมายเลยเดี๋ยวสิเราแห่ไหมเนาะ
50เนี่ยก็ดีดอก
ใส่นี่ผมมีใส่แค่50คุณน้องเลย
เอา
อีก3 เดือนก็ได้กินหมายไหมเนี่ย
เออว่ามา
มะม่วงยักษ์ กับมะม่วง มะม่วงเราแห่จักบาท
ต้นนี้เพิ่นว่าจักบาทก่อน อันนึงแต่ว่าอันนี้80กับอันนั้น200 70
อันนี้เราให้70 บาท
70อันนี้เด้สัน
อันนี้ขายอยู่70กับ50ครับ
50เป็นเท่าไหร่
อันนี้คู่นี้120
จ้ะ คู่นั้น
28
28
อันนี้เราให้จักบาทเนาะ ตัวละ70เดือนแล้วไง
โอ้ย60สา ซื้อตั้งว่า2ต้น อีหลีบักหลายดิ
เดี๋ยวโตกับโตเขาอีกเอา10แล้วกันไหมเนาะ
บักหลายแหมซื้อผู้น่ะ6ต้น
เอาอีกเอาอีกไป
พอแล้วมันบ่สิบ่อันปลูกบ่ไหว
280
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เปิดมาก็เจอเบลมาตลาดเลยนะคะ ตอนนี้เบลอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะอำเภอบ้านที่เบลอยู่เป็นอำเภอนากลางนะคะ ถ้าเป็นอำเภอเมืองอ่ะก็จะเป็นเหมือนในตัวเมืองเมืองหนองบัวลำพูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตรงที่เบลมาเรียนหนังสือนี่แหละป้าขี่เก้าเขาเอิ้นน่ะนะภาษาบ้านเบลเขาจะเรียกอย่างงี้ <laughs> เบลก็เคยอยู่ที่นี่แบบ 5-6 ปีเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรามาเรียนหนังสือด้วยแล้วก็เราก็มาทำงานด้วยเนาะตอนเช้าเบลก็จัดแจงส่งลูกไปเรียบโรงเรียนเรียบร้อยเนาะพี่เตยก็โทรมาแบบปุบปับว่าเออวันนี้มีตลาดเราไปตลาดกันไหมก็ไปส่งน้องอนาที่โรงเรียนเลยทุกคนเบลอะเมื่อวานอะเบลซื้อเหล็กมาด้วยใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยเบลอะจะให้เขาเชื่อมหลังคาซาเล้งให้ใหม่เพราะว่าเหล็กที่เราซื้อมามันแถมมากับหลังคาทุกคนเหล็กมันบางมากแล้วเชื่อมยังไงมันก็ไม่ติดคือเราเชื่อมดีๆแบบอย่างดีเลยแต่มันกระแทกมันโยกไปโยกมามันก็หักอยู่ดีเบลก็เลย คุยกับพี่ชายที่แกมาวันนั้นนั่นแหละที่มาจากนครปฐมพี่ชายเบลก็เลยบอกว่า เอาเหล็ก แบบนี้เอาเหล็กที่มันแบบโดนน้ำแล้วไม่กันไม่เป็นสนิมแล้วก็เอาไปให้เขาเชื่อมให้ใหม่แล้วก็ตั้งแบบว่าเหมือนเราจินตนาการไปเหมือนเราทำบ้านพี่เบลบอกอย่างนี้เนาะทุกคนว่า ถ้าสมมุติว่าลมพัดมาแรงๆอ่ะเราไม่มีแบบคานไม่มีอะไรมา เบี่ยงให้มันแบบยึดไว้นะยังไงมันก็ล้มนั่นแหละเวลาที่เราขับรถรถมันสะบัดไปมาเสามันโยกไปมาเหล็กจะบางเหล็กจะหนายังไงมันก็หักอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเหล็กหนามันก็จะดีกว่าเหล็กบาง เบลก็เลยไปซื้อเหล็กมาเปลี่ยนใหม่ทุกคนเป็นเหล็กหนาก็จะให้เขาเปลี่ยนเสาให้ใหม่แล้วก็ ตัด ที่มันสูงเกินไปน่ะออกมาสักนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ทำให้มันแน่นๆเลยเนาะเบลก็ไปให้ช่างเขาทำให้วันนี้เบลก็เลยไม่มีรถเบลก็เลยยืมรถพี่เตยมารับน้องอนาที่โรงเรียนนะคะก็จะไม่มีรถประมาณ2วันนี่แหละก็ให้เวลาช่างเขาทำให้นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ไปแต่ตลาดทุกคน <laughs> ตลาดที่อำเภอเมืองอ่ะก็มีเป็นตลาดใหญ่ใช่ไหมพอวันนี้เป็นวันพุธก็จะมีตลาดพวกกับข้าวอยู่ข้างๆโรงเรียนน้องอนาเบลก็เลยพาน้องอนาไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะก็ไปเดินดูนู่นดูนี่ดูกับข้าวว่าเราจะกินอะไรกันบ้างเนาะน้องอนาก็ชี้อีกแล้วทุกคนอยากกินกุ้งอยากกินปลาหมึกอาซี่อีกแล้วเบลก็เลยซื้อมาอย่างละเล็กละน้อยนะคะทุกคนค่ะเผื่อป้าเผื่อพี่สาวเผื่อหลานๆเผื่อพี่เขยด้วยกินด้วยกันทั้งครอบครัวนะคะเราก็มีผักมีอะไรด้วยเนาะนึกอยากกินแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ลวกปลาหมึกให้เด็กๆก็ลวกกินกับซอส มะเขือเทศแล้วกันเราก็กินแบบเผ็ดๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยกินกับผักเพราะว่าผักชีเราก็ขึ้นแบบงามมากผักสลัดอะประมาณเนี้ยวัยประมาณเบบีกำลังแบบ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า เขาเรียกอะไรกินเด็กมันยิ่งขบเพาะไหม <laughs> แบบว่าถ้าเป็นเด็กๆอ่ะมันจะแบบว่าดูแบบอ่อนนุ่มแล้วกินเข้าไปมันค่อนข้างที่จะแบบว่า นุ่มนิ่มแบบว่าบ่ขมบ่หยังแต่ถ้าเป็นแบบเบลอ่ะมันก็สิมีประสบการณ์หลายกินแน่ท่าทางจริตจักการมันก็ เนาะไปอีกอย่างนึงรสชาติขมมันก็แบบเฟือนเลย <laughs> แต่สำหรับอันผักสลัดเรานี่มันบ่ขมค่ะแล้วมันก็แบบว่าอันเล็กใช่ไหมกระทัดรัดหยุมใส่ปากสลัดเคี้ยวๆไป ว่ามันงัวทันนึงพุ่นละ <laughs> เด็ดผักอะไรเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะเราก็จะมา ชะล้างทำความสะอาดให้เขาเนาะพวกรากพวกอะไรเบลก็จะดึงออกใช้มือนี่แหละทุกคนดึงออกผักสลัดของเราก็ทำง่ายเนาะผักชีเบลก็ดึงรากขึ้นมาด้วยประมาณ 4-5 รากเพื่อที่จะเอามาปั่นน้ำจิ้มแล้วก็เด็ดพวกต้นมันมาด้วยกินกับเมี่ยงทะเลแล้วก็ไก่อย่างเงี้ยอร่อยมากเบลก็ได้ทั้งไก่ มาครึ่งตัวนะทุกคนแล้วก็กุ้งมาครึ่งโลมั้งปลาหมึกก็ครึ่งโลประมาณนี้ทุกคนได้มาประมาณนี้ว่าจะลวกแล้วก็เป็นเมี่ยงไก่เมี่ยงทะเลเนาะทุกคนเด็กๆก็จะกินทั้งไก่ทั้งทะเลเลยเขาเลือกว่าเขาอยากกินแห้งเขาว่าอย่างนี้แหละเบลก็จัดให้มีอันไหนบ้างที่เบลแบบลูกอยากนี่ถ้าเป็นเรื่องกับข้าวกับปลาเนี่ยเบลจัดให้ลูกตลอดทุกคนขอแค่บอกเถอะว่าอยากกินอะไรเบลก็ทำให้หมดเลยถ้าวัตถุดิบมันมีหรืออะไรอย่างเงี้ยยิ่งตอนนี้เราอยู่ที่นี่วัตถุดิบมันก็หาง่ายเนาะสั่งออนไลน์ก็ได้หรือว่าเราไปตลาดเราก็ adapt ทำเอาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางอย่างเบลก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูบางอย่างเบลก็ถ่ายให้ดูนะคะแต่ส่วนใหญ่เราก็กินอาหารหลากหลายนะคุณกินได้ทุกอย่างจะอาหารประเภทใดเฮาก็กินได้เบิดเพราะว่าเบลก็ไม่ได้ห้ามลูกว่าห้ามกินอันนี้ห้ามไม่ก็คือชอบอะไรก็คือกินวันนี้อยากกินอะไรก็คือเลือกได้เลยทุกคนเบลก็ล้างผักแช่ผักไว้เรียบร้อยนะคะเราก็ไปเก็บมะนาวที่สวนหลังบ้านของเรามะนาวต้นนี้ก็พอได้เก็บกินนะทุกคนช่วงนี้มะนาวก็เริ่มแพงแล้วเนาะก็เราก็เก็บกินมาประมาณ 4-5 ลูกแล้วก็เอาพริกที่เราซื้อมาจากตลาดตั้งแต่วันที่เราเบลตำแตงนู่นแหละทุกคนเบลแช่ตู้เย็นไว้ก็ยังเหลืออยู่เบลก็เลยเอามาแช่น้ำรวมกับผักเนาะผักเราก็แช่น้ำนานๆเนาะเพราะว่าเราจะกินสดใช่ไหมล่ะทุกคนค่ะใส่เกลืออะไรเล็กน้อยแช่เขาไว้ถึงมันจะไม่มียาแต่มันก็มีพยาธินะคะทุกคนค่ะแต่กระหย่ำมันลงไปพยาธิหลายๆนี่ เบนด้า500ทังมันเข้าไปโอ้ออกมาแบบดึงได้เลย <laughs> เกิดมาเบลก็ยังไม่เคยกินยาฆ่าพยาธิสักทีทุกคนมันต้องกินไหมหรือยังไงไม่รู้ว่าตอนเด็กๆเคยกินหรือเปล่าแต่จำความได้บ่เคยกินยาตัวนี้เลยนะไม่เคยกินเลยหรือที่เบลกินเยอะๆมากๆเนี่ยมันเป็นเพราะพยาธิอยู่ในร่างกายเยอะหรือยังไงมันคือแสบขึ้นนวดเถอะกินอะไรก็อร่อยไปหมดบ่ว่าสิกินหยังเขาก็เกลี่ยซื่อๆก็แสบเอาทุกคนคิดดูหรือบางทีนะเบลเดินไปสวนหลังบ้านนะทุกคนเบลได้ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งแล้วก็ปลาร้าบองของเรานะจ้ำมาปั้นหนึ่งกินถ้าโอ้ยแซ่บหลายแล้วก็เดินรอบบ้านทุกคนอร่อยมาก <laughs> จัดแจงพวกกับข้าวเตรียมผักเตรียมอะไรไว้ตอนเย็นเรียบร้อยนะคะเบลก็จะมาอุ่นข้าวเหนียวด้วยว่าเบลหุงไว้วันนั้นแหละทุกคนก็อุ่นกินจนกว่ามันจะหมดนั่นแหละยิ่งเหนียวยิ่งอร่อยนะเบลก็จะอุ่นกินแต่ว่าเบลอาจจะ จุดเตาฟืน2เตานะคะทุกคนค่ะต้มน้ำไว้ให้เด็กๆอาบด้วยวันนี้ว่าจะให้เด็กๆอาบน้ำตั้งแต่หัววันหน่อยก็เลยต้มน้ำเร็วทุกคนส่วนใครที่บอกว่า ขี้เถ้านะคะมันใส่ต้นไม้ได้เบลก็เพิ่งรู้นะนี่ทุกคนเอาจริงๆเบลไม่เคยรู้เลยเบลรู้แต่ว่า เอาไปใส่อะไรสักอย่างนี่แหละมันได้อยู่แต่ว่าเบลก็เทไว้ตรงนั้นเนาะทีนี้ทุกคนบอกเบลก็กวาดออกอันที่เบลกวาดออกอ่ะเบลเอาไปกองไว้ใต้ต้น เซียนท้อที่ว่าเบลไม่ได้เอาไปทิ้งนะคะ ทุกคนเบลเอาไปไว้ใต้ต้นเซียนท้อส่วนอันใหม่เบลไม่ไปเทตรงนั้นแล้วเบลจะใส่คู่ถังใส่ถังสีไว้ แล้วก็เราก็จะเอามารวมกันเผื่อว่าเราจะได้ใช้ประโยชน์เนาะเบลก็ไปอ่านมาเหมือนกันว่าขี้เถ้าเนี่ยมันจะทำให้พวกเพลี้ยพวกอะไรเนี่ยอุดตันจมูกมันอย่างเงี้ยมันก็หายใจไม่ออกมันก็ตายไปในที่สุดขี้เถ้ามันก็มีประโยชน์นะตอนแรกเบลคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ <laughs> จริงๆไม่รู้จริงๆนะทุกคนเรื่องนี้ไม่รู้เลย พอคราวนี้รู้แล้วเบลก็จะเก็บเขาไว้นะคะ ทุกคนค่ะว่าเผื่อได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างเนาะอุ่นข้าวอุ่นน้ำต้มน้ำอะไรเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเมื่อเช้าเนี่ยเบลรีบไปหน่อยเบลไม่ได้รดน้ำผักด้านหน้าหน้าบ้านของเราเบลก็เลยมารดตอนเย็นละกันทุกคนค่ะรดตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็ได้เหมือนกันแต่ข้างหลังกับข้างบ้านอ่ะเบลรดตั้งแต่เช้ามืดแล้วตั้งแต่ส่งลูกไปโรงเรียนรีดผ้าเสร็จก็ต้มน้ำไว้เนาะกับข้าวก็คือขนมปังปิ้งอู้เด็กๆชอบกินขนมปังปิ้งมากทุกคนเวลาที่เบลต้มน้ำเสร็จใช่ไหมไฟมันก็ยังเหลืออยู่วันนั้นอ่ะเบลได้ขนมปังเลอแปงมาจากเซเว่นแล้วคราวเนี้ยเบลก็ตอนทุกทีเบลจะเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแบบว่าอบทีเนี้ยเราไม่ได้เปิดหม้อทอดไร้น้ำมันอ่ะนานแล้วเนาะเพราะว่าเราก็จุดแต่เตาฟืนใช่ไหม เบลก็มี เหล็กปิ้งอ่ะทุกคนมีอยู่เบลก็เอามากางเอาขนมปังเลอแป้งไปปิ้งอู้ยมันเป็นแบบว่าเขาผสมกันกับเนยทุกคนพอเราเอาไปย่างเตาถ่านอ่ะคุณอีพออีเมียคือแซ่บแท้อร่อยมากอดินกินไป3แผ่นทุกคนห่อหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ5แผ่นอดินกิน3แผ่นเบลกับอนนาได้กินคนละ2แผ่นอนนาก็กินไปแผ่นครึ่งเบลกินครึ่งเดียวทุกคนค่ะเรียกตัวเบลบอลูกกินเก่งคักอุ้ยจะมันกินหลายกูกินน้ำบะทัน <laughs> อันนี้ก็ให้ลูกกินเราก็มีความสุขเนาะเขาก็จิ้มนมนะทุกคนแม่อร่อยมากแม่อร่อยมากครั้งแรกที่ลูกได้กินขนมปังปิ้งแบบว่านั่ง อยู่ข้างๆกองไฟแล้วก็ปิ้งขนมปังร้อนๆออกมาจากเตาเลยอุ้ยอดินถูกใจเขาทุกคนค่ะแล้วเขาชอบขอกินเนี่ยกินติดกัน3วันแล้วขนมปังปิ้งอ่ะทุกคนติดกัน3มื้อแล้วข้าวเหนียวไม่แตะเลยเป็นฝรั่งอย่างเดียวเลยช่วงเนี้ยผักที่เบลปลูกไว้ตั้งแต่นู่นนานๆแล้วนะทุกคนมันก็เริ่มแบบชูคอขึ้นมาถึงช่วงปีใหม่เบลก็คิดว่าพอดีแหละถ้าสมมติว่ามันบ่ใหญ่หรือว่ามันบ่พอดีกะบ่อึดได้อยู่ตลาดนะซื้อเอาก็ได้ <laughs> นะจ๊ะถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูก็จงรู้ไว้ว่าผักเราก็ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนจ้ะที่แน่ๆซื้อปลามาเลยค่ะสิซื้อปลาซื้อไก่ทะลอกทะเลยกมาทั้งอันดามันก็เอาเลยนะจ๊ะเพราะว่าผักบ่อืดอยู่น้ำตลาดแต่เพิ่นปลูกไว้เดี๋ยวฉันเปเองว่าเป็นอย่างเรื่องผักเนี่ยฉันยืนหนึ่ง รดน้ำผักเสร็จเรียบร้อยก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ทุกคนขาตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้วเบลก็เปิดฟงเปิดไฟเนาะเริ่มมืดแล้วบ้านเบลอะทุกคนถ้าแบบหน้าหนาวหน้านี้มืดเร็วมาก ถ้ามืดอะไม่เปิดไฟมันจะดูแบบวังเวงมากเลยนะทุกคนมันสิมืดไปเบิดเลย <laughs> เราก็เลยต้องแบบมีติดไฟไว้หลายมุมมาก บ้านเบลอะมีไฟเยอะกว่าบ้านข้างๆอีกนะทุกคน คือใครมองเข้ามาเนี่ยอุ้ยว่าแม่นนั่นงานวัดแห่งหนึ่งพุ่นละศาลาก็มีข้างๆก็มีตรงริมผักก็มีเนาะเพราะว่าเฮาเป็นหยังวะติเฮาเป็นคนวิตกจริตเยอะเฮาวังเวงไปเบิดซุอย่างซุแนวจั่งซี้นะ <laughs> แต่ว่าพอเบลนอนหรืออะไรแกเบลก็จะปิดไว้ทั้งหมด ก็จะเปิดไว้เฉพาะหน้าห้องน้ำอย่างเดียวเผื่อว่าเราจะออกไปเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้ไง ทุกคนก็จะเปิดไว้แค่นั้นศาลามุมเนี้ยทุกคนก็ใช้งานกันบ่อยเนาะเบลก็เก็บกวาดทำความสะอาดอยู่บ่อยครั้งนะคะ บ้านเบลทุกคนก็คงจะชินก็คงจะเห็นกันแบบเบลว่าชินตาไปแล้วแหละเนาะการเปลี่ยนแปลงหรือว่าตั้งแต่เราย้ายเข้ามาก็มันเปลี่ยนไปจนแบบจำภาพเดิมแทบไม่ได้แล้วแหละเบลว่าก็มีแค่ตัวบ้านที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย ตัวเบลเองก็ชอบอะไรแบบนี้เนาะมันได้นึกถึงว่าตอนที่แบบเราย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็คุณตาคุณยายเบลอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนภาพมันก็ยังติดตานะทุกคนเบลก็จัดของจัดมุมมันตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อยเบลก็เก็บกวาดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะคะโต๊ะตรงเนี้ยทุกทีเบลจะชอบกองของไว้นะทุกคนซื้ออะไรมาก็กองเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนทีนี้เบลไม่กองแล้วเบลจัดให้มันแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เก็บให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะเวลาที่เราทำความสะอาดมันจะได้ง่าย ก็กวาดบ้านตอนเย็นแหละทุกคนก็ปฏิบัติหน้าที่เหมือนกุลสตรีท่านหนึ่งเลย ตกแลงมากกับแต่งเร่งแต่งง่ายกวาดเฮี้ยนกวาดซ่านล้างถ้วยล้างชามไม่ได้บกพร่องแต่อย่างใดเลยทำกับข้าวกับปลาเฮ็ดดีเบิดซุอย่างเด้อค่ะ ทุกคนขาหาเงินก็เก่งเบ้ยที่สุดในโลกก็แม่นเบลนี่แหละแต่ว่ากะนะบ่มีผู้ใดบ่เอาดอกบ่เอาบ่เอาคิดแล้วคิดแล้วคิดแล้ว <laughs> มันบ่เลิศมันบ่เลิศไหมนั่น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  <laughs> กวาดบ้านกวาดอะไรเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็จะมาล้างผักแล้วก็มาดูข้าวที่เราอุ่นไว้ก็พอดีแล้วก็จะเอาใส่กระติบข้าวเหนียวแบบนี้เลย เพราะว่าข้าวมันไม่เยอะนะทุกคนเบลก็ใส่แบบนี้แล้วก็เปิดไว้แป๊บหนึ่งให้เขาแบบว่าอายควันมันออกไปสักนิดนึงนะให้แบบเวลาที่แบบว่าเราจะปิดเลยมันร้อนๆอย่างเงี้ยมันเป็นอายนะทุกคนมันจะทำให้ข้าวเราอะแฉะกินไม่อร่อยนะ อันนี้วิถีของคนอีสานก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนคือเราก็ได้แบบว่าคุณยายกับซิเว้ากอกหูเราทุกวันว่าต้องแบบว่าใส่ข้าวอะไรให้มันเรียบร้อยนะ อย่าให้อายมันแช่อยู่ในกระติบข้าวเดี๋ยวจะข้าวไม่อร่อยแบบนั้นแบบคือเบลได้ยินมาตั้งแต่เกิดนะทุกคนกอกหูเบลทุกวันเลยคำนี้เบลก็เลยจำมาจนถึงทุกวันนี้แหละทุกคน วันนี้เบลก็เรียกป้าเบลมากินข้าวด้วยนะคะ ทั้งพี่เตยทั้งพี่เขย ส่วนพี่เตยกับพี่เขยก็ไปรับเด็กๆอยู่ที่โรงเรียน ช่วงนี้หลานเบลก็มีกิจกรรมเยอะ แล้วก็ทำงานกลุ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะไม่ได้นั่งรถรับส่งกลับมา ก็จะให้พ่อให้แม่ไปรับก็ แบบนี้อะเนาะทุกคนก็ช่วงนี้ก็จะได้ไปรับกันบ่อย แต่พี่สาวเบลก็บอกว่าก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นกิจกรรมกลุ่มอะไรเงี้ยก็ไปรับเองเลยก็ดีกว่าให้เขาขับรถไปเองเนาะพี่เบลก็เป็นห่วงก็เลยมาช้าหน่อย ทุกคนเราก็เลยกินกันก่อน เพราะว่าเฮาขี้กระตึกโดกค่ะเฮาแบบว่าพยาธิเราเยอะทุกคนเราจะบ่กินบ่ได้เวลาที่เราหิวนี่ ตาเราขวางนะคะ เหมือนแบบไม้แป้นปีกเลยนะคะ ขวางลึงจึงแบบหิวแห้งกินหัวคนได้คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรีบกินข้าวกันแต่ว่าสิแบบว่าโมโหร้าย <laughs> อรรถรส <laughs> เวลาหิวก็อย่างนี้แหละทุกคนป้าเบลแกต้องกินยาทุกวันเนี่ยก็ต้องกินข้าวก้อนกินยาจะมาเจ็บท้องนะทุกคนมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันวันนี้กับข้าวกับปลาของเราก็เยอะมากๆทุกคนผักจากสวนอร่อยอร่อย
ขนมจีนหนูเอาที่ไก่
เอาที่ไก่
หนูเอาขนมจีน
ค่ะ
แล้วก็กุ้ง
เลยเหรอ
กุ้งด้วย ย่าจานมา
เว้ย หนูไม่เอาหนูไม่เอาหรอก
โอเค
หนูแม่หนูเอาหมดเลย
หนูไม่เอาหนูเอาข้าวเหนียวเหรอ เออ
ฮะ
หนูเอาหมดเลย
บอแล้วพอบอมันจะกินไม่หมดลูกพอ
เออกินมันมีอีกอยู่มันไม่เอามาอยู่
กินก่อนกินก่อนลูกกินก่อน
อันเอาไหม
กินก่อน
แม่เอา
ไม่เอาเขาจะเอาข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวลูกกินข้าวเหนียวกับไก่
ข้าวเหนียว
แม่หนูเอาไก่ด้วยขอกุ้งด้วย
อันนี้อัน
ร้อน
เออขอบคุณอายายแกะให้
หนูแกะเองหนูแกะเองไปแล้ว
เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
เอานี่เอาเศษกุ้งใส่นี่นะลูก
ฮะ เศษกุ้งเหรอ
หนูไม่ไปเอากระดาษทิชชู่มาล่ะลูก เอามาทั้งห่อเลยเด้อ
จริงเหรอ
ครับ
โอเค อ่ะ
ยำได้บ่ล่ะยาย
โอมาทั้งห่อเลยเหรอ มันร้อน
ฮะ
ก็เป่าก่อนดิ พี่
อันนี้ห้องมันหน่อยโพดเนาะคือสลัด
ไม่กระดาษใกล้หมดแล้ว
ว้ายมันอะไรกันนี่แหละมันกินได้
เขาบอก
อะไรบ้าง โอ้ย
อันเอาตังไปเก็บนี่เห็นตังอันหนึ่ง
บาทหนึ่งลูกเชื่อ
ยายเอาไก่บ่
ตังไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเอาไก่ไหม
ไม่เอาครับ
ปลาหมึก
กินกุ้งก่อน
น้ำปังหนูกินไม่เป็น
แล้วน้ำจิ้มหนูอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยชิมดู
หนูจะกินกุ้งเหรอ น้ำจิ้มหนูอยู่ไหนอ่ะ
ใช่
น้ำจิ้ม
กุ้งมันอร่อย
ถ้าไม่กินก็ไม่
อันนี้ทำไมมันมีเนี่ย
ว่ากูจะมาปวดใจ
ยายแบบนี้สวยไหม ยายแบบนี้สวยไหมครับ
สวยกัด
บ่เผ็ดเด้อจริง
อร่อย เอาไหมล่ะ น้ำจิ้มไม่เผ็ด
น้ำจิ้มเหรอ
ไม่สำหรับยายสำหรับหนู
ก็มันใช้มือหนูอ่ะมือมันก็หยิบได้เหรอ ไม่ได้หรอกยายคันแค้ว
หนูใช้มือหยิบเอา
เออยายคันแค้ว เออ ถ้าไปใช้ช้อนอยู่นั่นน่ะ
ใช้
อันกระจุบไปอันมีดปาดแดดแหลดแล้ว อยู่บ้าน
สเต็ก
ใช้ช้อน
ลองดู
เดี๋ยวอันนั้นมันคือโซฟา
หนูแกะกุ้งหรือยัง
เดี๋ยว
แม่แกะให้ไหม
โอเคได้ เก็บทั้งหมดเลยนะ
ความมือ
ครับ
เพราะว่าหนูชอบกิน กุ้งมันอร่อย
นายกินเอากุ้งไหมคะ ไม่เอา
ไม่เอาอันนา มันอร่อยนะน่ะ
นายบอกว่าแกะเป็น นายบอกว่าแกะเป็นไม่เห็นแกะเลย
ใช่ ไม่มีหนูให้แกะเอง
ก็หนูแหละ บอกว่าแกะเป็นเนาะ
แกะเองก็แกะไม่ได้ตัวแล้วนะต้องแกะเอง
นั่งดีๆนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ มือเปื้อนนั่นอย่าไปเช็ดเสื้อผ้าเด้อ เช็ด กระดาษเด้อลูก ฝึกให้มันเป็นนิสัย
เนี่ย อืม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะพี่
นั่งดีๆกินทีนะกินทีนะ
กินผัก กินได้เลยกินน้ำมันมันกินข้าวเหนียว
ครับ
เรือ
เพราะมันเผ็ดเด้ของแม่
อิ่มหนำสำราญกันไปนะคะ วันนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยพี่สาวเบลกับพี่เขยก็ขับรถกลับมาพอดีก็นั่งคุยกันกินข้าวจนเอกเก็บจานเก็บอะไรเรียบร้อย เด็กๆเขาอาบน้ำแล้วนะคะ เบลก็ให้ไปล้างมือล้างปากแล้วก็แปรงฟันเข้านอนเนาะพรุ่งนี้ตื่นมาค่อยว่ากันใหม่ ตื่นมายังหายใจอยู่กับย่อมือใส่หัวโหลดนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ